มันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเรามองนอกเหนือจากปัจจัยความขัดแย้งเชิงภูมิศาสตร์การเมืองที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในระยะนี้แล้วนะคะเรื่องของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจล่ะคะมีน้ำหนักต่อการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่เราต้องติดตามบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้นะคะตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมีผลต่อราคาน้ำมันเยอะเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าจะเห็นว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆตัวเลขที่ประกาศออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของสหรัฐหรือจีนเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างน้อยนะคะไม่มีตัวเลขใหญ่ๆที่ออกมาก็เลยทำให้ในช่วงวันสองวันนี้จะเห็นว่าในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลต่อราคาน้ำมันเท่าไหร่
อืม
นะคะแล้วก็จากวันสองวันนี้อีกจนถึงสิ้นสัปดาห์เนี่ยก็ยังไม่มีตัวเลขใหญ่ๆออกมานะคะก็จะมีแค่วันนี้ที่จะมีตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของสหรัฐแล้วก็มีตัวเลขยอดขอรับสิทธิประโยชน์จากการว่างงานของสหรัฐนะคะซึ่งก็คิดว่าตัวเลขนี้เนี่ยไม่น่าจะมีผลต่อราคาน้ำมันเท่าไหร่ในวันสองวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยตลาดก็คงติดตามในเรื่องของซีเรียรวมทั้งในปัญหาในลิเบียด้วยนะคะว่าเขาจะกลับมาส่งออกได้อีกครั้งเมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะซึ่งเรามองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางเนี่ยจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันไปนานอีกมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วในเรื่องของการที่ทางชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐนะคะจะเข้ามาโจมตีทางซีเรียเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่มีการตัดสินออกมาแน่นอนนะคะแล้วก็ยังไม่มีการระบุเวลาด้วยนะคะก็เลยทำให้ยังเป็นความกังวลในตลาดอยู่นะคะก็ต้องติดตามดูว่าทางสหรัฐแล้วก็ชาติตะวันตกเนี่ยจะมีการตัดสินใจในเรื่องนี้อย่างไรนะคะซึ่งถ้ามีการโจมตีจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับขึ้นไปยังแนวต้าน
ค่ะ อืม อือฮึ
ใหม่นะคะอยู่ที่119เหรียญนะคะในระยะสั้น
ค่ะ
ว่าก็ต้องติดตามดูว่าถ้าในเรื่องนี้เนี่ยมันจบ